สำหรับเทคโนโลยี Micro Focus Ultrasound with Visualization ตอนนี้ก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นนะครับ จาก MFUV 1.0 เป็น MFUV 2.0 แล้วนะครับ จุดที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ Transducer เนี่ยยังเป็นหัว Deep C Ultrasound สแกนไปเห็นบริเวณชั้นผิวนะครับ โดยเราสแกนไปที่บริเวณชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับการผ่าตัดศัลยกรรมยกหน้านะครับแล้วก็ยังมีหัวตามระดับความลึกทุกอย่างเหมือนเดิม คราวนี้มาดูพร้อมกันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ข้อที่1นะครับหน้าจอมีความคมชัดมากขึ้น ซึ่งเขาจะใช้คำว่า Full HD นะครับแล้วก็ Vivid คือใสขึ้นคมขึ้น นั่นทำให้แพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยสามารถมองภาพสแกนชั้นผิวและทำการรักษาได้รวดเร็วมากขึ้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของการประมวลผล จะเห็นว่าการประมวลผลเนี่ยแล้วก็การปล่อยพลังงานเนี่ยยิงได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 20%ข้อที่ 3 พอมันประมวลผลเร็วขึ้นปล่อยพลังงานได้เร็วขึ้น ส่งผลให้ความเจ็บลดลงไป เพราะฉะนั้นเวลาทำนะครับคนไข้ก็สะดวกสบายขึ้นสำหรับเทคโนโลยี MFUV 2.0 นะครับหมอจะมีการนำเทคนิคที่ชื่อว่า Advanced Focus Personalization จะเป็นการออกแบบโปรแกรม MFUV 2.0 เนี่ยตั้งปัญหาของคนไข้เป็นที่ตั้ง แล้วก็เราจะมีการออกแบบทั้งค่าพลังงาน การปรับระดับความลึกนะครับให้เหมาะกับการแก้ไขปัญหาในแต่ละท่านนะครับทำการรักษาเพียงแค่ปีละ1ครั้ง ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องพักหน้านั่นก็เป็นข้อดีของเขานั่นเองสำหรับทาง The Prima Clinic นะครับเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิม คือเราจะยังรับคนไข้เพียงแค่วันละ 1-2 เคสนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เวลาเต็มที่ในการรักษาแต่ละท่านครับ